ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูตลอดนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาดูสามราศีนะครับที่ดวงเฮง นะครับ ท้ายปีนี้เลยนะครับนะก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าช่วงที่ดวงเฮงที่สุดในรอบปีนี้เลยนะครับนะอ่ะนะครับ สามราศีที่ประสบผลสำเร็จแล้วกัน แล้วก็จะมีความโชคดีสามราศีราศีแรกนะฮะก็คือชาวราศีเมษนะครับนะ ชาวราศีเมษเนี่ยคุณจะมีดาวหลายๆดวงเลยนะครับไปสถิตอยู่ในราศีธนู ซึ่งในราศีธนูเนี่ยสำหรับชาวราศีเมษถือว่าเป็นภพเรือนที่สำคัญมากนะครับเขาเรียกว่าเป็นภพสุภะ นะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้า นะครับคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือนะครับคุณจะมีดาวตนุรักคุณคือดาวสามหรือดาวอังคารเนี่ยสถิต นะฮะอยู่ในราศีธนูอันนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จหลายๆอย่างแล้วนะครับคุณยังมีดาวพระอาทิตย์ นะครับซึ่งมาจากราศีสิงห์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะที่แปลว่าไอเดียจินตนาการความคิดเรื่องสิ่งใหม่ๆนะครับคุณมีทั้งดาวพระพุธ นะครับคุณมีทั้งดาวพระศุกร์นะครับซึ่งเป็นคู่ธาตุน้ำ นะดาวพระศุกร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นดาวเจ้าเรือนคู่สัญญา นะครับดาวพระพุธนะครับเป็นดาวเกี่ยวเรื่องของการเจรจาสื่อสารการติดต่อนะครับคุณมีดาวที่อยู่ในภพสุภะนะครับนั่นก็หมายถึงว่าชาวราศีเมษนะถ้าเกิดว่าท่านใดมี ศักยภาพนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะครับสามารถประสบผลสำเร็จเรื่องเงินนะครับนะเรื่องความรัก นะครับเรื่องลูกหลานบุตรหลานหรือผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการต่างๆรวมทั้งตัวคุณเองด้วยนะครับมีความมั่นใจผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือนะครับก็ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษนะครับแบบประสบผลสำเร็จแบบดีงามจริงยิ่งถ้าคุณมีทักษะที่ดีนะครับเป็นเดชเป็นสีนะครับเป็นมนตรีจรแล้วก็นะครับคุณจะมีอะไรที่มัน ปังมากมันจะมีเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ยแบบมหัศจรรย์พันลึกนะครับแล้วอะไรที่มันเกี่ยวคำว่าสุภะเนี่ยมันแปลว่ามีคนช่วยคุณทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมทั้งเป็นคนธรรมดารวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่นะโอกาสโชควาสนาของชาวราศีเมษก็ต้องบอกมาเต็มนะครับในช่วงของเดือนนี้ก็ยินดีกับชาวราศีเมษด้วยนะครับที่ดวงคุณปังนะแล้วก็ประสบผลสำเร็จนะครับเอาละราศีที่สองนะครับที่เป็นดวงดีนะครับดวงเฮงดวงปัง นะครับดวงเด่นนะครับในรอบปีนี้เลยนะฮะนั่นก็คือชาวราศีสิงห์นะครับ ชาวราศีสิงห์จะเด่นในเรื่องของไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์โดดเด่นเรื่องของการปกครองนะฮะจะเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยสามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นมาได้มากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับจะโดดเด่นเรื่องของการลงทุนเรื่องของเงินเรื่องของ การเก็งกำไรเรื่องของอะไรเนี่ยคุณจะประสบผลสำเร็จนะครับได้อย่างดีนะครับคุณจะมีดาวพระพุธนะฮะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นดาวลาภผลเป็นสถิตอยู่ในราศีธนูเขาเรียกว่าอยู่ในเรือนลาภะแล้วก็มีดาวพฤหัสบดีเนี่ยที่อยู่ในราศีเมถุนเนี่ยแลกบ้านกันเป็นอนุเกษตรสลับเรือนนะครับส่งผลให้คุณหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอันนี้เป็นอะไรที่น่าอิจฉามากคุณยังโดดเด่นเรื่องของ connection การติดต่อคุณยังมีดาวพระศุกร์นะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพฤษภนะฮะเราจะเรียกว่าภพกัมมะและคุณก็ยังมีดาวพระศุกร์เองนะครับที่มาจากในราศีตุลที่มาจากภพสหชะแสดงว่างานของคุณจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการติดต่อการประชาสัมพันธ์เข้าหาคนง่ายมีการติดต่อมีมิตรภาพที่ดีนะครับและเมื่อดาวพุธดาวศุกร์มาอยู่ด้วยกันคุณจะได้เป็นคู่ธาตุนะครับเป็นคู่ธาตุน้ำส่งเสริมฮะให้มีความมั่นคงในเรื่องของดวงดาวนะอันนี้ก็เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนะครับคุณยังมีดาวความสำเร็จคือดาวอังคารที่เราเรียกภพสุภะนะครับในราศีเมษและเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับที่แปลว่าครอบครัวบรรยากาศที่ทำงานการก่อร่างสร้างตัวของคุณนะครับนะไปสถิตนะฮะอยู่ในราศีธนูนะแล้วก็เจอกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นคู่มิตรกันด้วยนะครับนั่นก็หมายถึงว่าคุณเนี่ยมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือในการก่อร่างสร้างตัวนะครับสามารถให้ประสบความสำเร็จนะคิดหวังสิ่งใดก็มีโอกาสที่จะสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนานะครับโดดเด่นเรื่องของการปกครองลูกหลานบุตรหลานด้วยนะครับอันนี้ก็ยินดีมากๆนะครับสำหรับชาวนะครับราศีสิงห์คุณมีความสำเร็จนะครับเกิดขึ้นกับคุณนะครับมากมายรวมทั้งตนุรักษ์ตัวของคุณเองคือดาวพระอาทิตย์ก็ไปสถิตอยู่ในราศีธนูนั่นหมายถึงว่าตัวคุณเองเข้าไปนะครับบริหารจัดการเกี่ยวเรื่องราวต่างๆควบคุมหมดเลยนะครับถึงดาวพระพุธนะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับถึงดาวต่างๆอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะซึ่งส่งผลให้คุณเนี่ยนะครับมีความเจริญก้าวหน้าอันนี้ก็ต้องบอกได้ว่าเป็นอะไรที่เฮงมากๆเอาละนะครับสุดท้ายนะครับราศีที่มีความโชคดีดวงเฮงดวงปังนะครับในรอบปีโดดเด่นจริงๆนะครับนั่นก็คือชาวราศีธนูนั่นเองนะครับชาวราศีธนูนะครับตัวตนของคุณเนี่ยทำการยกย้ายนะครับเรียบร้อยแล้วไปอยู่ในราศีนะครับเมถุนอันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วคุณมีดาวความสำเร็จนะครับก็คือดาวพระอาทิตย์นะฮะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะซึ่งเป็นภพเรือนที่ดีนะมาสถิตทับลัคนาคุณแล้วได้เกณฑ์พิเศษเราเรียกว่าได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์องค์เกณฑ์นี่คือเป็นตำแหน่งที่สูงที่สุดนะครับของดวงดาวนั่นก็หมายความว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนผลักดันสนับสนุนเป็นระดับเจ้าสัวเป็นระดับเจ้าของกิจการเป็นระดับหัวหน้านะครับที่สามารถบริหารจัดการสามารถตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะครับทำให้คุณเองเนี่ยประสบผลสำเร็จคุณยังมีดาวพระพุธ นะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองในราศีเมถุนมีดาวเจ้าเรือนดาวพระพุธที่มาจากราศีกันซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณมาสถิตนะครับทับลัคนาไม่พอยังได้ตำแหน่งพิเศษอีกนะครับเขาเรียกว่าได้ตำแหน่ง นะครับณระอุดมเกณฑ์เป็นเกณฑ์อุดมสมบูรณ์แล้วก็อยู่กับดาวพระศุกร์นะครับซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุของคุณเองนะครับนะและดาวพระศุกร์เองก็มาจากภพเรือนที่ดีนะครับนะก็ต้องบอกว่ามาจากเรือนลาภผลนะครับหรือผลประโยชน์ในราศีตุลนะจะสังเกตได้ว่าทั้งงานทั้งความสำเร็จนะครับจะเรียงกันเลยนะดาวอาทิตย์นะครับมาจากราศีสิงห์เป็นเรือนความสำเร็จดาวพุธนะฮะมาจากราศีกันเป็นเรือนการงานดาวพระศุกร์นะฮะมาจากราศีตุล นะครับมาเรือนลาภผลหรือผลประโยชน์นะครับดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ดาวพุธดาวศุกร์ได้ตำแหน่งณละอุดมเกณฑ์เป็นเกณฑ์อุดมสมบูรณ์แล้วคุณยังมีดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะครับมาทับลัคนาของคุณด้วยนะครับแล้วได้ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นคู่นิจส่งเสริมนะก็เลยส่งผลให้สามราศีนี้นะครับประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมราศีเมษ นะครับราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะครับเขาเรียกว่าธาตุไฟเอาไปกินเรียบเลยครับนั่นก็หมายความว่ายินดีกับชาวราศีธาตุไฟทุกๆท่านนะครับก็ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะครับตลอดปีนี้เลยนะครับเอาละนะครับก็ผมเกตุเก้าฮินดูตลอดสวัสดีครับ